ทำหกสิ่งนี้จะช่วยลบล้างบาป หนึ่ง ซิกรุลเลาะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงแล้วการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วันฮัมดุลิลลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร จะช่วยลบล้างความผิดทั้งหลายของเขา ดังใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้น บันทึกโดยบุคอรีและอะมัด สอง อดทนต่อบททดสอบของอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ทรงตรัสความว่าและแน่นอน เราจะทดสอบสู่เจ้า โดยการให้สู่เจ้าอยู่ในความกลัวและความหิว และโดยการให้สูญเสียทรัพย์สินชีวิตและพืชผล และจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทน คือบรรดาผู้ที่เมื่อมีเคราะห์ร้ายมาประสบแก่พวกเขา พวกเขาก็กล่าวว่า แท้จริงพวกเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์และแท้จริงพวกเราจะกลับไปยังพระองค์ ซูเราะห์อัลบะการอฮ์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก สาม ซอดากอ อัลเลาะห์ทรงตรัสว่าหากพวกเจ้าเปิดเผยสิ่งที่ให้เป็นทาน มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ และถ้าหากพวกเจ้าปกปิดมันและให้มันแก่บรรดาผู้ยากจนแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดีแก่พวกเจ้ายิ่งกว่า และพระองค์จะทรงลบล้างออกจากพวกเจ้า ซึ่งบางส่วนจากบรรดาความผิดของพวกเจ้า และอัลเลาะห์นั้นทรงรอบรู้อย่างถี่ถ้วนในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันอยู่ ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ มันสุญูดต่ออัลเลาะห์ให้มากๆ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวความว่า เจ้าจงหมั่นสุญูดต่ออัลเลาะห์ให้มากๆ เพราะเมื่อเจ้าสุญูดต่ออัลเลาะห์หนึ่งครั้งอัลเลาะห์จะทรงเลื่อนขั้นหนึ่งขั้น และจะทรงลบล้างความผิดบาปหนึ่งความผิดบาปแก่เจ้า บันทึกโดยมุสลิม ห้า อาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่อาบน้ำละหมาดด้วยลักษณะที่ดีที่สุด มนต์บาปของเขาจะหลุดออกจากตัวเขา จนแม้กระทั่งบาปที่อยู่ใต้เล็บของเขา บันทึกโดยมุสลิม หก ละหมาดห้าเวลา อัลเลาะห์ทรงตรัสว่าจงดำรงการละหมาดในช่วงเช้าและช่วงบ่าย ซุบฮีดูรี อัสรี และช่วงต้นของกลางคืน มักเร็บ อิชา แท้จริงการดีย่อมขจัดการชั่วได้ นั่นคือข้อเตือนใจสำหรับผู้รำลึกทั้งหลาย ซูเราะห์ฮูดอายะที่หนึ่งร้อยสิบสี่ อัลฮัมดุลิลละห์ ยังมีการงานอีกมากมายที่ช่วยลบล้างความผิดซึ่งหมายถึงบาปเล็กๆ หากเป็นบาปใหญ่จะต้องทำการเตาบัตเสียก่อน และหากเป็นการละเมิดผู้อื่นต้องไปขออภัย ขอพระองค์ทรงอภัยโทษในความผิดต่างๆของบ่าวด้วยเถิด อามีน